สวัสดีครับสุขสันต์วันคริสต์มาส วันคริสต์มาสเป็นวันแห่งความสันติสุข ที่พระเจ้ามอบให้กับมนุษย์ทุกคนในพระคัมภีร์ลูกาบทที่สองข้อที่สิบสี่เขียนไว้ชัดเจนว่า พระเจ้าได้ทรงโปรดปรานบุตรมนุษย์คือองค์พระเยซูคริสต์มาในโลกนี้ เพื่อคนทั้งหลายนั้นจะได้รับความรอด การโปรดปรานของพระเจ้านั้นหมายถึงว่าพระเจ้าได้ทรงรักมนุษย์ทุกคน และเพื่อให้มนุษย์ได้รับการปลดปล่อยที่มาจากพระเจ้า ทุกคนมีสิทธิ์ ที่จะได้รับการยกโทษความผิดบาป จากองค์พระผู้ช่วยรอด ด้วยเหตุนี้องค์พระเยซูคริสต์มาบังเกิดในโลกนี้ เพื่อคนทั้งหลายจะได้รับสิ่งที่ดีที่มาจากพระเจ้าไม่แปลกครับวันคริสต์มาส ทั่วโลกเขาฉลองกัน ระลึกถึงองค์พระเยซูคริสต์ ซึ่งมาบังเกิดในสภาพที่เป็นมนุษย์ และองค์พระเยซูคริสต์นั้น ต้องการที่จะให้ทุกคน ได้รับอิสรภาพนั่นหมายถึงว่าอิสรภาพทางกายและจิตวิญญาณเขาจะเป็นคนใหม่เขาจะมีชีวิตใหม่เขาจะมีความหวังที่มาจากพระเจ้า และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าพระเจ้าได้ทรงโปรดปรานให้องค์พระผู้ช่วยรอดคือพระเยซูคริสต์ประทานความสันติสุขให้ และความสันติสุขที่พระเจ้ามอบให้นั้น ไม่เหมือนอย่างโลกให้ ในพระธรรมลูกาบทที่ห้าข้อที่หนึ่งพระเจ้าได้ทรงมอบความสันติสุขให้กับมนุษย์โดยเขามีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าก่อนนั่นหมายถึงว่าความสันติสุขที่พระเจ้าให้นั้นเป็นความปลาบปลื้มใจและความสันติสุขนี้อยู่กับท่านตลอดไปจนวันตาย องค์พระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้ช่วยรอด และผมอยากจะบอกกับพี่น้องและท่านผู้ฟังทุกคนว่า วันเฉลิมฉลอง ขององค์พระเยซูคริสต์ทั่วโลก สำคัญเกี่ยวข้องกับชีวิตของท่าน ทรงแสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้วพระองค์จะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวง ให้กับท่านด้วยสุดท้ายนี้ผมขอพระเจ้าอวยพรสุขสันต์วันคริสต์มาสสวัสดีครับ
เพราะความรักพระองค์ที่มีต่อมวลมนุษย์ จึงได้ประทานพระบุตรองค์เดียวลงมา เอ็มมานูเอลพระเจ้าผู้ทรงอยู่ท่ามกลางเรา เป็นนามที่ไพเราะและมีความหมาย เป็นนามขององค์พระบุตราผู้ทรงมาไถ่มนุษย์ ผู้ที่ยินดีและวางใจในพระองค์